นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ส่องรถสาวๆของดาราเกาหลีไปแล้ว ครั้งนี้เรามาส่องหนุ่มๆกันดีกว่าครับ ไปพบกับหนุ่มๆดาราเกาหลี ที่ไม่แพ้สาวๆแน่นอน ไปรับชมกันได้เลยครับ แทยังวงแห่งวง Big Bang Lexus LC 500 รถยนต์สปอร์ตคูเป้สุดหรูคันนี้มาพร้อมการออกแบบที่ทันสมัย มีความลงตัวระหว่างสมรรถนะที่นุ่มนวล กำลังเครื่องยนต์ที่อัดมาไม่ยั้ง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าขวัญใจสาวๆ อย่างแทยังมีความโดนใจสาวๆที่รูปลักษณ์ที่เป็นสุภาพบุรุษแต่แฝงความร้อนแรง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าถ้าหนุ่มแทยังขับเจ้า LC 500 คันนี้ไปจอดที่ไหนๆสาวๆต้องอยากกระโดดขึ้นไปเป็นเพื่อนร่วมทางหนุ่มคนนี้แน่นอนชเวชีวอนวง ซูเปอร์จูเนียร์ ออดี้ R8 หนุ่มหล่อชาติตระกูลดี อดีตสมาชิกวงซูเปอร์จูเนียร์ นำเสนอตัวเองในมาดเจ้าชายที่สาวๆทุกคนอยากจะเป็นเจ้าหญิงในอ้อมกอดเหลือเกิน ด้วยรายได้ที่รวยระดับมหาเศรษฐี ชีวอนเลือกรถยนต์คู่ใจเป็นรถซูเปอร์คาร์สุดแรง ที่ทำความเร็วได้แบบเหลือเชื่อ แต่ยังควบคุมได้อย่างง่ายดาย และมีรูปลักษณ์ที่บาดใจ อีทึกวงซูเปอร์จูเนียร์ มาเซราติ แกรนทัวริสโม ผู้เป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้บอกได้เลยว่ารสนิยมไม่ธรรมดา ว่ากันว่าเจ้าแกรนทัวริสโมคันนี้เป็นงานศิลปะที่มีเครื่องยนต์อยู่ข้างใน เป็นรถยนต์ซูเปอร์คาร์ที่ไม่ฉูดฉาดแต่ลุ่มลึกและทรงพลัง จะมีใครปฏิเสธหรือเปล่าว่าพ่อหนุ่มอีทึกไม่ได้เป็นแบบนั้น จงฮยอนวง CN Blue McLaren 600S Fab Design เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะไม่เหลียวมองถ้ามีเจ้าซุปเปอร์คาร์คันนี้ขับผ่าน เช่นกันกับจงฮยอนสาวๆจะอดใจไม่สบตาหนุ่มคนนี้ได้หรือเปล่า เจ้าแมคคาเรนคันนี้ได้รับการดัดแปลงใหม่จาก Fab Design ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและเครื่องยนต์ภายใน ความรู้สึกในการขับรถยนต์คันนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะน่าเบื่อ จางกึนซอก โลลอยโกส นักแสดงนักร้องและนายแบบคนนี้ เลือกความหรูหราเป็นอันดับแรกในการเลือกรถยนต์คู่ใจ ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่น การออกแบบที่ปาณีต ความใหญ่โตมาพร้อมขุมพลังที่หนักแน่น เจ้าของรถยนต์คันนี้ได้ประกาศตัวแล้วว่า ข้าคือราชา เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรถยนต์ของหนุ่มๆดาราเกาหลี ถ้าคุณผู้ชมนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ